สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาลองกาวไฟฟ้าตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นของ reaim นะครับ ดูว่าจะพ่นได้ดีแค่ไหนนะครับ วันนี้ผมก็จะใช้สีจริงนะครับ ก็จะเป็นสีน้ำมันนะครับ ก็จะเป็นสี ทู in วัน ก็คือจะเป็นสีจริงกับสีรองพื้นเนี่ยภายในตัวนะก็จะเป็นของ ที โอ เอ นะครับ ราคาเนี่ยค่อนข้างย่อมเยานะครับ ก็เลยจัดมาตัวนี้นะครับ อัตราส่วนผสมที่เขาแนะนำก็จะเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ผมก็จะใช้กลางๆนะก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือสี ห้าสิบ ทินเนอร์ ห้าสิบ นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพ่นโต๊ะทำงานใหม่ของผมเองนะครับ การพ่นสีของกาวไฟฟ้าตัวนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ สีออกมาเนี่ยก็เป็นฝุ่นละเอียดเลยนะครับ ก็คล้ายกับตัวสีกระป๋องที่เคยใช้นะครับ เพียงแค่ตัวนี้มันจะหนักกว่าเท่านั้นเองนะครับ ผมก็เคยซื้อกาวไฟฟ้าที่เป็นแบตเตอรี่มาแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าสีออกมาเนี่ยเป็นเม็ดๆเลยนะครับ แล้วก็ การดูดของสีเนี่ยค่อนข้างเปลืองมากนะครับ ก็เลยเก็บใส่ในกล่องเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้รีวิวตัวนั้นนะครับ ตัวนี้ข้อจำกัดเลยนะครับ ก็คือเครื่องเนี่ยค่อนข้างร้อนนะครับ แล้วก็สายเนี่ยค่อนข้างสั้นไปหน่อยนะครับ ถ้าหากสายยาวกว่านี้จะดีกว่ามากนะครับ พอพ่นเสร็จแล้วนะครับ ผลงานที่ได้ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะใช้พ่นเฟอร์นิเจอร์พ่นเหล็กแบบนี้นะครับ ส่วนตัวผมก็ถือว่าผ่านเลยนะครับ ส่วนการใช้สีนะครับ ขวดนี้ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด ลิตรนะครับ ใช้ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้เปลืองอะไรมากนะครับ ก็พอๆกับการใช้แปรงในการทานะครับ แต่ว่าข้อดีของการใช้กาวไฟฟ้าก็คือเวลาในการพ่นเนี่ยแป๊บเดียวมันก็เสร็จแล้วนะครับ แต่ถ้าหากการใช้แปรงเนี่ยอย่างนั้นก็ต้องมีครึ่งชั่วโมงสำหรับชิ้นงานประมาณนี้นะครับ